เรากำลังจะไป เกาะยาวน้อยครับ
เอาทางนี้ดีกว่าจะได้
<laughs> พูดไม่ถูก ตอนนี้เราถึงที่สนามบินภูเก็ตแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เกาะยาวน้อยนะฮะ เดี๋ยวจะมีรถของ Treehouse Villa มารับ เดี๋ยวรถต่อรับที่เกตหนึ่ง
Later.
Complimentary จากไทยสมาย
พร้อมกับน้ำเปล่าหนึ่งขวดแก้แค้น มันแค้นมันแค้น
เดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือยอสเฮเวนนะครับ <laughs> ท่าเรือแห่งสวรรค์
Heaven ใช่แห่งสวรรค์
ท่าเรือแห่งสวรรค์
ยอด
อันนี้คือบริการโรงแรมหมดเลยไปตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือ
ยอดฮาเวน
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปรอที่ห้องอาหารด้านบนนะฮะ ไปรอเรียกขึ้นเรืออีกทีหนึ่งนะฮะมัน
ตอนสิบโมงสี่สิบ
อ๋ออีกยี่สิบนาทีเอง
แต่เรามีอาหารฟร
เอี อสนับสนุนด้วย
ไทยสมัย
ซึ่งไม่ได้สนับสนุน <laughs> เป็นตัวเงิน เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปเกาะยาวน้อยอีก สี่สิบห้า นาทีนะครับ ไปที่ Treehouse Villa ตอนนี้เราถึงที่เกาะยาวน้อยนะครับ ที่ Treehouse Villa นะครับ น้ำนิ่งมากเลยเนาะอุ้ยดูปลาเสือดิ
โอ้ น่ากระโดด
ปลา เออ น้ำนิ่งมากเลย เดี๋ยวเราจะไปไปหน้าฟอนต์ก่อน เฮ้ยตอนนี้เราถึงแล้วนะครับที่ Treehouse Villa ตอนนี้เราอยู่ที่ The Root นะครับ เป็นห้องอาหารสำหรับ Treehouse Villa เองนะฮะ ตอนนี้ทุกคนนี่หิวข้าวกันมาก เห็นเจ๊ก็จะสั่งต้มยำกุ้ง lobster แล้วก็ผัดกะเพราทรัฟเฟิลอะไรประมาณนี้นะฮะ ไปดูของจริงว่าจะเป็นยังไง ตอนเอามาเสิร์ฟแล้วกัน ไม่เขียดหมูเขียดหมู
Meanwhile.
เอานะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้เป็นกะเพรากุ้งมังกรนะครับ บังเอิญกุ้งมังกรมันหดนะ
หมด
<laughs> แล้วก็เห็ดทัฟเฟิลก็กลายเป็นเห็ดฟางนะ <laughs> เรียบร้อยเลยต้มยำ ดูต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ อืม เข้มจนมากเลย อร่อยมาก ส่วนนี้ก็เป็นกะเพราทะเลนะครับ อือหืออันนี้แบบ กะเพราก็แซ่บครับ เราจะรีวิวตรงๆนะครับ ไม่อร่อยคือไม่อร่อยนะกุ้งนี่ก็ อือหือเด้งสู้ลิ้นสู้ฟันมาก ไข่ดาวเป็นไข่ดาวครับ ข้าวนี้ปลูกจากเกาะยาวน้อยนะฮะ นิ่มมาก เป็นไงบ้างครับ
มันมีความมี texture ของไก่อยู่อะนะ รวมๆแล้วคือดีอ่ะ
สนับสนุนโดย
ไทยสมา
<laughs>
Later.
หลังจากเราทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะไปห้องกันแล้วนะฮะ วันนี้เราได้ห้อง สามศูนย์สาม นะครับ ไปดูว่าห้องจะเป็นยังไง ไปดูกัน คุณมาทำอะไรในนี้
มันเย็นดีครับ
<laughs> แบบนี้คือที่นอนใช่ไหม เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านล่างนะครับ มาเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ไม่ต้องหวังอะไรมากนะครับ เพราะสระว่ายน้ำเล็ก แต่ว่าไว้ประมาณแช่เย็นสบายๆนะครับ ถ้าอาบใหญ่ๆต้องไปทะเล แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางด้วยนะครับ แต่ที่สำคัญ ผมพลาดไปหนึ่งอย่าง แก๊งเราพลาดไปหนึ่งอย่างก็คือ ไม่ได้เอาขนมกับนมเนยมา โอ้เสียดายมาก ต้องเอาขนมนมเนยมาด้วยนะครับ เอาชุดบิกินี่อะไรมาเต็มเลยแต่ขนมไม่ได้เอามาข้างบนอ่ะ เอาสวยไว้ก่อน ความอดอยากไม่สนไปไว้หลังกัน สวัสดีครับช่วงเย็น ช่วงเย็นอันนี้คือสภาพห้องนอนเรานะฮะอื้อหือฟินมาก มันต้องเป็นจุดที่เป็น destination ของการมาเที่ยวในเมืองไทยนี่แหละนะครับ ที่ Tree House Villa ลักษณะห้องนอนแบบสวยงามมากสถาปัตย์การออกแบบนี้แบบลงตัวทุกอย่าง แต่การซ่อนแอร์อยู่บนฝ้า จัดวางที่นอนและมุ้งหมอน ห้องน้ำต้องอ้อมไปด้านหลัง สวย สวยครับ สวยจริงๆ ของที่เนี่ย หวังว่าคงจะเป็น destination ที่ทุกคนจะต้องมาให้ได้หนึ่งครั้งในชีวิต เดี๋ยวเราไปดูกลางคืนวันแรกว่าเราจะมีอะไรบ้าง แล้วเจอกันคืนนี้ครับ วันที่หนึ่ง ที่เกาะยาวน้อย อันนี้คือดินเนอร์กลางคืนครับของสองสาวนะฮะ
ดินเนอร์หรูของเราส้มตำทอน้ำลายจะไหล อืม เป็นฟิวชั่นอะนะ มันก็จะไม่ไม่ค่อยถึงพริกถึงขิงเท่าไหร่อะ หนักหน่วงไปด้วยน้ำยำแบบชูรสเน้นๆ รวมๆแล้ว <laughs> อร่อย เฮ้ยมันดีจริง ต้องลองนะคะ เกาะยาวค่ะ The Tree House ว้าว
ขนาดเรียกน้ำย่อยครับอาหารถูกปากมาก รสชาติแบบดีมาก นอก พระเจ้าไม่นะ
นี่พี่โอนี้มาแบ่งกันมา อ่ะพี่นุ้ยเอาอันนั้นไป
โอ้พระเจ้าไม่นะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บาร์ริมทะเลนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบาร์ม็อกเทล ค็อกเทลอะไรต่างๆ เบียร์ก็มีนะครับ ก็จะมี happy hour ด้วย มาติดต่อสอบถามได้เนาะตอนคืน นะครับเกาะยาวดีไลท์
เป็นอาชีพเขา
ที่นี่มี complimentary ไหม
น้ำแข็งไงจ๊ะ complimentary
อ่า
อ่ามาการิต้า
เพราะว่า ถ้าเราเดินพลาดเราก็เดินจ่ายเองนะ
สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ เราเจอกันพรุ่งนี้เช้าว่าเราจะไปไหน
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่สองครับที่ Tree House Villa วันนี้มีโปรแกรมอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมีโปรแกรม ห้า จุดเช็คอินนะรอบเกาะยาวน้อยเลย อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหนึ่งในโรงแรมนะครับ ซึ่งเราได้ทำการจองไว้ แต่ไปดูแล้วกันวันนี้ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
Moments later.
เดี๋ยวก็เรากำลังจะไปที่ทะเลแหวกนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าความสวยไหน เดี๋ยวเราจะบินโดรนขึ้นไป
ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับสู่เกาะยาวน้อยอย่าง
ไปดูไปไป
A few minutes later.
ของเราที่เราอยู่ก็คือเกาะยาวน้อยเกาะยาวน้อยเราจะมีประชากรประมาณ สี่พันห้าร้อย คน
โอ้ยเยอะนะ
นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้เป็นอิสลามที่อยู่บนเกาะนะครับส่วนฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งเกาะยาวใหญ่นะครับเกาะยาวใหญ่ก็คือเป็นเกาะที่สมชื่อเป็นเกาะที่ใหญ่และก็ยาวนะครับเขาจะมีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน
อืม
เป็นอิสลามทั้งเกาะเหมือนกันนะครับ
ครับ
เราจะไปหนึ่งที่ที่เกาะยาวใหญ่ก็คือแหลมหาดทะเลแหวกฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีบังนีดเป็นนักวิทยากรแล้วก็เป็นกัปตันให้เรานะครับ
เดี๋ยวเราจะไปที่แหลมหาดนะครับ สี่ถึงห้านาทีนะครับ เพื่อไปดูทะเลแหวกนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่แหวกละ <laughs> แหวกนิดหน่อยแหวกนิดหน่อย เดี๋ยวใช้บินใช้โดรนบินละกัน โอเคเราเจอกันครับ
Soon after.
ต่อไปเรามาที่ธนาคารปูนะครับ ที่เกาะยาวน้อยนะครับ ก็จะสามารถมาดู lobster ดูปลาดูอะไรได้พวกนี้ฮะอันนี้เรียกปลาอะไรครับ
อ่าโอเคโอเค อันนี้เป็นปลาช่อนทะเลนะครับผม
โอ้ปลาช่อนทะเล
อ่าอันนี้เราก็ต้องโยนอาหารให้เขาแบบนี้นะครับอ่ะ
โอ้โห มันดูดเลย
อ่ามันจะมีฟันนะครับ อันนี้มีฟันนะ อันนี้เขาเขาก็กินอาหารก็ก็เริ่มอิ่มแล้วนะครับ นี่ครับพอเราให้แบบนี้คือเราต้องดึงมือขึ้นมานิดหนึ่งจะกิน
อ๋อโอ้โอ้ย
อันนี้นี่ครับผมนะ
โอ้ย
โอ้เออ
โอ้โห โอ้
มันมัน
โอ้
มัน
อย่างเร็วอ่ะ
โอเคปลากระพงขาวเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในปลาที่เราเลี้ยงขายนะครับ อันนี้นะกระบอกหางเหลืองตัวนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็มีสลิดหิน สลิดหินนี่เราจะเห็นบ่อยเวลาเราไป snorkel นะครับนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
นี่ครับอ่า this is box fish.
แล้วเขาจะปล่อย น้ำออกไหมอ่ะ
Would you like to touch it? อันนี้ไม่มีหนามนะครับ ไม่มีหนาม
น่ารักมาก
อ้าวหยุด Would you like to hold like this, madam?
Blobfish
You hold like this.
ปลาปลากระเป้า
Take a อันนี้นะครับเขาไม่มีพิษนะครับผมอันนี้นะเขาไม่มีพิษ
เอ้ยน่ารักน่ารัก
เหมือนน้องหมาเลยอะ
ทำหน้าไม่พอใจ
ซึ่งตัวนี้เขาอยู่กับผมมาสิบปีแล้วนะครับนะก้าวมาเองนะครับตั้งแต่ตัวเล็กๆ แล้วก็มาโตอยู่ในนี้ Yes. Only you. And this one, this uh danger because the teeth very sharp.
มอเล่ครับมอเล่
ขึ้นมาโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
อุ้ย
นี่ครับนะ ซึ่งอันนี้เขาไม่หิวนะ
ดูดแรงมาก
<laughs> เพราะว่าเมื่อวานเราก็ให้อาหารไปเยอะมากเลย กระพงขาวนะครับ yes
ปล่อยน้ำใส่แล้ว
อ่านั่นบ้วนน้ำด้วยนะบ้วนน้ำด้วยนะบ้วนน้ำเพราะเขาอยากจะได้อาหารจากมือของผมนะอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ
เอ
ตัวนี้เขาพิการนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มานานแล้วครับนะอ่าเขาบ้วนน้ำใส่
มีตาบอด
เพราะว่าเขาอยากจะได้อาหารอ่าตัวนี้ต้องป้อนให้ตัวนี้ก่อนเอาลูก ไม่ได้ คุณอยากกินก่อน ให้ให้ให้คนที่เขาพิการกินก่อนอ่ะนะครับ ผมต้องป้อนอย่างนั้นนะครับ
น่าอร่อย
อ่านั่นบ้วนน้ำอีกนะครับ นั่นบ้วนน้ำอีกนะครับอ่าบ้วนน้ำอีก
เออ
Next one,
อันนี้คือไข่ฉลามนะครับเนี่ย
the baby shark out already.
ถ้าสีดำนี่คือไข่แดงเป็นยอกมันนะครับ
สีสีสีดำมันคือไข่แดงของเขานะครับ
แล้วก็ตัวดิ้นดิ้นนี่คือฉลามนะครับ
อ่ะโยนโยนได้เลยครับโยนได้เลยโยนได้เลย
อ่าจะเห็น อายะยะ
อ่า โอเคอันนี้คือหนวดของเขานะครับ
เอาไหน
ไม่ใช่ฟันนะ
เออ
อันนี้ตัวเมียอ่าถ่ายตัวเมียก่อนนะเดี๋ยวให้ให้ดูตัวผู้นะ
อันนี้ตัวเมีย มีที่สองอัน
เขามีสองจูนะครับสองจู
อันนี้มีขลำนะครับขลำ
อ่าซึ่งอันนี้มันจะโตโตกว่ากว่าตัวเมียนะ
โอ้ยเรียกด้วย
คือตัวผู้จะโตกว่าตัวเมียนะครับแล้วก็เขาก็แข็งแรงมากนะ
อ๋อนี่ครับส่วนแตกต่าง
อันนี้แข็งแรงมาก มือคุณนะ
อุ้ย
อ่าอ่ะ
โอ้ยดูตาแป๋วเลยอ่ะ
มาเลยครับผม
กินในน้ำมันไม่พองเลย
มัน
ทำไม
อ่ะ
ไม่พองใช่ผมอ่านะ
วะพี่ไอ้ไปแย่มา
โอเคอ่าแฟบแล้ว นั่น
ลงถ่ายแต่ปลานะไม่เอานะ
มันคายน้ำมันคายน้ำแฟบแล้ว
เอ๊ะมันจะบินแล้วอ่ะ
ใช่กำลังอยู่ที่ฟาร์มปลา
อันนี้เอาเวอร์ชันนี้นะ
เวอร์ชันลม
เวอร์ชันที่ลมนะอ่าคุณผู้หญิงมายืนตรงนี้เลยนะ
เออ นี่เวอร์ชันลม
อ่า แล้วก็
น่ารักมากปลากระเป้าแม็ก
ปึ๊บโอเค
เออ
อ่า
ได้ได้ได้เออแฟบแล้ว
เออแฟบแล้ว blow up in the water the the water inside. อ่า อันนี้หนักนิดหนึ่งนะ โอเคอ่า ที่ที่ป่องๆกินน้ำเข้าไป มันสูบน้ำเข้าไปแล้วก็ที่ที่ผมเขาสูบเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ อันนี้คือปลาดาวเหมือนกันนะ แต่ว่ามันเป็นชนิดหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
ดาแมงมุมดาแมงมุม
ครับ นี่นะครับ
เนี่ยเป็นเวนอมเนี่ย
อ่าเวนอมเวนอมเวนอม
<laughs> เนี่ยครับ โอเค แต่ว่าต้องตั้งบนฝ่ามือได้นะ ลองดูอ่าเนี่ย
อ่า อันนี้คือปลาดาวแมงมุมนะฮะ
Venom
เออ
คราบของเขานะครับอ่าการ
มีการล็อกคราบนะครับ
ไปแล้วเหรอ
ลอกคราบเนี่ย ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มันก็เปิดตรงนี้แล้วก็ดึงตัวออกมาเลยครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่าที่เมื่อกี้ที่เราดึงดึงหนวดเขาขาดใช่ไหมครับที่ผมผมตรงนู้นนะแต่ว่าเวลามันลอกคราบมันจะงอกมาใหม่
เดี๋ยวมันมาใหม่
อาจจะสั้นกว่านิดนึง แต่ว่าพออีกครั้งหนึ่งมันก็ปกตินะครับโอเค
โอ้
Meanwhile.
สรุปว่าเรามาที่เนี่ยชอบปลากระเป้ามากที่สุดครับ
แต่เราชอบชอบปลาดาวเอ้ย
ปลาอะไร
ปลาอะไรนะที่สีดำดำ
อ๋อปลาแมงมุม
อ๋อสไปเดอร์แมนน่ะเหรอ
ได้ได้
ปลาเวนอม
มาได้นะครับที่นี่เลย อืมเกาะยาวน้อยนะครับ แนะนำเลยสนุก
จะบอกว่าดีกว่าที่คิดจริงๆค่ะ
สนุกมาก
สนุกสนุก
บรรยากาศดีด้วย
เออเรามาได้เรียนรู้ธรรมชาติเนาะแบบวิถีชีวิตชุมชนที่นี่แบบดีมาก
แต่จะให้ดีต้องกิน ล็อบสเตอร์ที่นี่เลยแต่ว่าเขาต้องให้จอง
เรา วันเรายังอยู่อีกหลายวัน
เขาต้องให้จองอ่ะเราอยากกินแบบปาดแล้ว
ปาดแล้วเขาปาด
เข้าปาก
ซาซิมิใช่ไหม
มีทุ่งนาที่อยู่บนเกาะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวงเล็บนะครับที่อยู่บนเกาะเนื้อที่ตรงนี้ประมาณเก้าร้อยกว่าไร่ชาวบ้านที่นี่เขาจะปลูกข้าวปีละหนึ่งครั้งนะครับช่วงสิงหาหรือว่ากันยานะครับเราจะมีกิจกรรมคือพาแขกนักท่องเที่ยวมาช่วยชาวบ้านก็ดำนาปลูกข้าวที่นี่นะครับแล้วก็มาช่วยชาวบ้านก็เก็บเกี่ยว สวนมะพร้าวที่นี่นะครับเขาก็มีมานานแล้วนะครับเป็นสวนมะพร้าวที่เปิดมาเพื่อรับนักท่องเที่ยวเพื่อจะมาดื่มน้ำมะพร้าวที่นี่แล้วก็ทานเนื้อนิ่มๆด้านในท่านไหนอยากจะทำคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวตามจ้าไปสอยสดๆได้เลย
กินได้ไหมคะเดี๋ยวซ้ำ
เดี๋ยวซ้ำได้
ไม่มันสูงมากนะ
อันนี้เราจะไปสอยมะพร้าวกันนะครับไปดูกันอันนี้เจ๊นุ้ยจะสอยมะพร้าวนะฮะดึงเลยจ้า
หนึ่งสองสาม
โอ้โหความหวังครับ
ความหวัง
จะได้กินไหม
เดี๋ยวลองทำได้ไหม
ไม่ต้องหลายคนอันนี้คือเราทำเองอันนี้คือเราทำเอง
Moments later.
อ่า
อุ้ยทำไมเขาเฉือนเหมือนส้มโอเลย
เราก็ทำได้มันต้องปาดหัวปาดท้ายปาดให้มันแหลมๆมันต้องมีแรงเบอร์ไหน
ดูพี่เขาปอกเหมือนส้มโอเลยภารกิจที่หนึ่งสองคุณนุ้ย
ปอกมะพร้าวหนึ่งสองสามเฮ้ยได้ว่ะเหมาะกับเป็นนักท่องเที่ยวว่ะ เป็นคนซื้อก็เหมาะสมแล้ว
บ้านเราอ่ะ
เจ้า
คนเหนือเจ้า
แป้แห่ระเบิดค่ะ
แป้ระเบิด
พี่บ้านพี่อ่ะมีระเบิดแห่บ้าบ้านหนูมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปภาพที่ปอกเสร็จนะป๊าด
ปอกเหมือนส้มโอเลย ตัดภาพมาที่นี่ครับโอ้ยสุดยอด
ทำเองกับมือทำเองกับมือ
ระวังมือเดี๋ยว
ทำได้เกลียด
เออระวัง
พี่ทำก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้แล้วหนูแงะเอง
รู้ว่าสังคมยูทูบเบอร์มันหลอกลวงก็แบบเนี้ยฮะ
เราทำเองจ้า ไปแล้วนะ
Moments later.
อันนี้คือลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือคนใต้เรียกอะไรนะกาหยูเขาบอกว่ามันกินได้
กาอยู่
อันนี้พี่เขาก็เลยฝานให้ กลิ่นมันคล้ายๆกับพีชนะ แล้วรสชาติมันก็จะออกแบบหวานๆ มันมีความแบบฝาดลิ้นนิดนึง เขาบอกว่ากินกับเกลือแล้วจะอร่อย คนใต้เขาไม่กินกัน
อืม แต่คนเหนือกิน
คนเหนือกิน
อ่า
อ่ะ อันนี้จิ้มเกลือ คือแบบมันมีความหวานๆเนอะคำแรกนะ รสชาติไม่ได้เรื่องเลย กินไปกินมา เฮ้ย อร่อยว่ะ อร่อยจริงๆ อันนี้ลองจิ้มเกลือ พอจิ้มเกลือแล้วอ่ะ มันมีความแบบอร่อย เพราะว่าเกลือมันเค็ม รวมๆแล้วคือดีอ่ะ นานๆกินที แต่อย่าไปกินบ่อย เพราะคนใต้เขาไม่กิน
Later.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านสวัสดีเกาะยาวนะครับ อันนี้เป็นร้านดังนะครับ ราคาถูกและอาหารอร่อย เห็นไกด์บอก <laughs> นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าอาหารที่นี่มันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เมนูแรกของเรานะครับ คือใบเหลียงกะทิใส่กุ้ง เมนูที่สองคือกุ้งผัดพริกแกง หมึกผัดดำครับ
อุ้ยอันนี้น่ากิน
หมึกผัดดำนี่ของโปรดครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ แกงส้มกุ้งนะครับ รู้สึกว่าเมนูวันนี้กุ้งหมดเลย กินกันดีกว่า สรุปนะครับห้าอย่างเราสั่งไปเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ถูกมาก แนะนำมาที่นี่เลยครับ ชื่อร้านสวัสดีเกาะยาวนะครับ ต้องมาที่นี่ได้นะฮะ ราคาถูกมากเลย
Later.
จะมีหนึ่งความหวังของหมู่บ้านก็คือเซเว่นอยู่ด้านหน้านะครับแต่เซเว่นที่นี่เขาจะไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ่า แป๊ว
เพราะว่าคนที่นี่เป็นอิสลามแต่ถ้าจะซื้อนะครับ
<laughs> อ่า
ไม่ต้องกลัวข้างหน้า
<laughs> ร้าน
นี่
ใช่ เราจะจอดกลางๆให้นะครับ
เป็นร้านของน้องใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ส่วนของดีของเกาะยาวปลาชิงช้างอาหารทะเลตากแห้ง
อ่า
นะครับ จะอยู่ร้านนี้
อ่า
นะครับ
Many, many minutes later.
Oh no! Wow!
แอบถ่ายนกเงือกครับที่ Treehouse Villa เห็นชัดมากแบบใกล้ชิดธรรมชาติมาก ใกล้มาก <laughs> น้องอยู่ใกล้สุดๆเลยครับ โอ้โหน้อง แอบเล่นกล้องเล่นกล้อง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
Opening night.
อ่าในระหว่างที่เรามาเข้าพักที่ Tree House นะครับ ก็จะมีคูปองนะในการมาเป็น Dinner Time นะครับ เป็นเซตอันนี้ฟรีฟรีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
จะเป็นแกงส้มผักรวมนะคะ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นไก่ทอด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกุ้งผัดสับปะรดนะคะ แล้วก็ผัดใบเหลียงใส่ไข่ ส่วนตัวนี้จะเป็นยำมะม่วง
อันนี้เป็น
ไก่แล้วก็น้ำปลาพริก
อันนี้อันนี้เป็นช้อนอันนี้เป็นจาน
กับข้าวกำลังมานะคะ
ฟินเฟอร์
น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสำรับไทยๆนะคะ
The next day.
สวัสดีเช้าวันที่ สาม ครับ วันนี้เราเน้นถ่ายรูปนะครับคุณพ็อปก่อนที่เราจะเข้าไปพักอยู่ที่ตัวหมู่บ้าน วันนี้เป็นวันชิวๆของเราละเราไปดูกันว่าภาพที่เราถ่ายวันนี้มีอะไรบ้าง
One hour later.
Bye bye.
แล้วหนูยังไม่ได้ ชิงช้าเลย
เออ